อันนี้ข้อที่หนึ่งของตัวอย่างที่สิบเอ็ด ก็ มันจะแตกต่างจากเมื่อกี้ใช่ป่ะเมื่อกี้คือเครื่องหมายเท่ากับเนาะ แต่ตอนนี้เป็นเครื่องหมาย น้อยกว่าเท่ากับละคือเป็นอสมการละ เมื่อกี้ที่ผ่านมาเป็นสมการนะเป็นสมการตอนนี้เป็นอสมการนะฮะ
อืม
คือพี่เพิ่งสอนน้องม สี่ ไปเมื่อเช้านี้เลยเรื่องนี้เลย แต่ว่าไม่ใช่เรื่องอับสลูตนะเรื่องอสมการ
อืม
การแก้สมการกับการแก้อสมการเนี่ย ทุกอย่างเหมือนกันเลยฮะ คือตอนเราทำสมการเราทำอะไรได้อะอสมการเราก็ทำอย่างนั้นได้ ยกเว้นหนึ่งเรื่อง ยกเว้นหนึ่งเรื่องคือ การ คูณ หรือหารนะครับคือหารก็คือการคูณแต่ว่าคูณตรงส่วนถูกป่ะ นะยกเว้นการคูณหรือว่าการหารเนี่ยนะครับ ด้วย เลขลบครับ เครื่องหมายต้องเปลี่ยนฮะ เครื่องหมายต้องเปลี่ยน โอเคไหมอันนี้เก็ตไหมเนี่ยคำพูดเนี้ยถ้าไม่เก็ตเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่ม เหมือนเราเคยคุยกันหลายรอบแล้วเรื่องเนี้ย
อืม
ต้องการคำอธิบายเพิ่มไหม
ก็ ก็ลองไปทำเลยก็ได้
อ่าลองทำเลยก็ได้นะอ่าเมื่อไหร่ที่คูณกับหารด้วยเลขลบนะเครื่องหมายเปลี่ยนนะอ่าโอเคเอาพี่เขียนไม่ครบนี่หว่าเครื่องหมายเปลี่ยนนะ
ที่เข้าใจดีนะแต่บางทีมันก็ยัง
พลาดใช่ป่ะ
ยังพลิกผิดอยู่ดี
เออบางทีมันมันลืมใช่ไหมคือทุกอย่างทำเหมือนกับการแก้สมการเดะเลย
บาง
ยกเว้นเรื่องเดียว
บางทีเรา
อืม
เราก็รู้นะว่าเรารู้เรานึกขึ้นมาตอนนั้นอะว่าว่าเราต้องสลับเครื่องหมายนะแต่
อืม ใช่
แต่เราก็ไม่มั่นใจว่าที่เราเห็นอะเราต้องเปลี่ยนตั้งแต่ข้างบนหรือต้องมาเปลี่ยนตรงนี้อะไรเงี้ย
อ่างั้นอันนั้นเป็นเรื่องทักษะละต้องทำโจทย์บ่อยๆมาฮะ เอาละข้อนี้ใช้วิธีไหนครับอยากจะยกกำลังสองหรือว่าอยากจะใช้นิยามครับ
อ่า ทักษะหรือ
เอออยากจะใช้นิยามหรืออยากจะยกกำลังสอง
มันมีหลายข้อก็ลองของวิธีเลยก็ได้
เอาได้ คือ เอ่อ ยากพอกันหรือว่าง่ายพอกันก็ได้ทั้งสองวิธีเอาวิธียกกำลังสองก่อนมา วิธียกกำลังสองอ่ะไม่ต้องคิดเยอะจับยกเลยเพียงแต่ว่าเลขจะเยอะหน่อยเท่านั้นเองมายกกำลังสอง วิธีที่หนึ่ง นะฮะ ยกกำลังสองนะครับ มาพี่ก็จะได้ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ยกกำลังสอง น้อยกว่าเท่ากับสามยกกำลังสองนะครับคือต้องยกสองข้างถูกปะเหมือนตอนทำสมการ ข้างหน้าพี่ก็ได้หน้ากำลังสองเป็น สี่ x กำลังสอง ลบสองหน้าหลังครับ สี่ x ถูกไหม บวกหลังกำลังสองขึ้นหนึ่ง นี่คือเก้า นะ เอาล่ะพี่ก็ย้ายข้างเลขเก้ามานะพี่ก็จะได้ สี่ x กำลังสองลบ สี่ x แล้วก็ลบแปดถูกป่ะ เอาล่ะพี่เอาอะไรหารตลอดครับ
สี่เลย
สี่เลยซึ่งสี่พี่ไม่ได้เป็นเลขลบนะเพราะนั้นเครื่องหมายไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ x กำลังสองลบ x บวกสองเออเออลบสอง ลบสอง อ่ะแยกสองวงเล็บครับ แน่นอนตัวหนึ่งบวกตัวหนึ่งลบครับ ยังไงดี ลบอะไรสองกับหนึ่งอ่ะ <laughs> เอาสองอยู่ไหนหนึ่งอยู่ไหน
เอาสองอยู่ หน้าเหรอไม่ สองอยู่หลังนะ
อ่ะสองอยู่หลัง
เหรอ
หนึ่งอยู่หน้าถูกไหมลองลองคูณตรงกลางคูณตรงกลางตรงขอบคูณตรงขอบ ตรงกลางคูณตรงกลางได้ x ข้างหน้าสุดคูณหลังสุดได้ลบ สอง x รวมกันเหลือลบ x ถูกไหมถูกนะ
อือฮึ อืม
โอเคเพราะนั้นคำตอบก็คือ x เท่ากับสองและลบหนึ่งนะครับ นี่คือวิธีที่หนึ่ง ไปดูวิธีที่สอง นิยาม เอาล่ะ ถ้าเราจะใช้นิยามเรา ทำยังไงบ้างได้บ้างครับ
ก็ มันจะน้อยกว่า
ใช่
หรือมากกว่าใช่ปะ
อ๋อเราก็แยกเป็นสองกรณีถูกปะ กรณีที่มันมากกว่าศูนย์ก็ถอดเฉยๆเลย กับกรณีอีกกรณีนึงคือติดลบมาใช่ไหม ถูกไหมฮะ ต้องแยกสองกรณี แล้วไงต่อ ก็แก้สมการใช่ป่ะ สอง x น้อยกว่าเท่ากับ สี่ใช่ไหม x ก็เลยน้อยกว่าเท่ากับสอง นี่คืออันที่หนึ่ง แล้วก็ ใส่ลบเข้าไปเนาะ ลบ สอง x บวกหนึ่งน้อยกว่าเท่ากับสาม ย้ายข้างไปเป็น ลบ สอง x น้อยกว่าเท่ากับ สองถูกไหมฮะ ทีนี้ไอ้ตัวหลังเป็นตัวที่มีปัญหา x ก็เลยเป็นไงเอาหัวคนหลบไปก่อน นะ x ก็เลยเป็นไง กับลบหนึ่งครับ ถูกไหมถูก เห็นไหมว่าพี่เปลี่ยนเครื่องหมาย
มันจะต้องมากลับตอนที่มันเหลือ x เดียวๆใช่ไหม
ใช่
หมายถึงว่าไม่ได้เดียวๆแบบนั้นหมายถึง
คือพี่เอาลบสองหารซ้ายหารขวาพี่หารได้ลบเห็นป่ะ เครื่องหมายลบอ่ะ
มันก็เลยกลับเครื่องหมาย
ใช่เครื่องหมายเลยกลับ
เนี่ยมันจะมาเข้ากับตรงนี้ว่า พอเรารู้ว่า x มันติดลบปุ๊บเราควรจะสลับตั้งแต่แบบบรรทัดที่สองเลยไหมหรือว่าต้องรอให้เหลือตัวเดียว
อือฮึ ใช่ ทีนี้ ตรงเนี้ยตรงสีน้ำเงินข้างซ้ายจริงๆก็ยังไม่เสร็จนะสองจุดนี้เราเรียกว่าจุดอะไรรู้เปล่า จุดวิกฤตคุ้นๆยัง
อืม
เพราะนั้นคำว่าจุดวิกฤตคือมันต้องพลอตกราฟใช่ไหมล่ะ ตัวหนึ่งคือลบหนึ่ง ตัวหนึ่งคือสอง แล้วก็เอาทั้งคู่ก็เป็นสีดำ แล้วก็เอาเครื่องหมายน้อยคือเอาระหว่าง จบไหม ซึ่ง ไอ้กราฟที่พี่พอตอ่ะ มันตรงกับสีม่วงไหมช่วยเช็คสิ ตรงไหม
อืมอืม
ใช่ป่ะ ตรงนะ โอเคไหมฮะ
อืม
อืม ตรงนี้เชื่อมด้วยเครื่องหมายและนะเมื่อกี้ลืมบอกไปและ นะครับ โอเคไหม เพราะนั้นทำได้ทั้งสองวิธีชอบวิธีไหนอ่ะ ยากพอกัน <laughs> ไม่ยากหรอกง่ายพอกัน <laughs> นะ ง่ายพอกัน โอเคไหมฮะ
อืม
ถ้าเอาหน้าเราโผล่ขึ้นมาพัวก็บังนะ อะไรประมาณนี้